ดูซิว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ โอเคคุมแล้วนะครับดูที่ไฟครับ โอเคใช้งานได้นะครับเป็นไงบ้างครับพี่น้องเนี่ยฮะ red สีแดงคือโหลดนะครับนี่เข้าหลอดไฟ ส่วนขาว neutral ขาว neutral นะครับ black คือลายนะครับนี่ไฟเข้า นะครับโอเคครับไม่ยาก สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่น่ารักทุกคนนะครับก็วันนี้ก็มาจากช่องพี่นัทจ๋านะครับช่องพี่นัทจ๋าก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับ งาน DIY นะครับแล้วก็ เกี่ยวกับการทำอาหารด้วยนะครับจะเป็นทั้งสองอย่างนะครับ ก็วันนี้พี่นัทจ๋าก็จะมาทำการ จะมาติดตั้ง Photo Switch control นะครับก็จะรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ คือว่า ผมพอเวลากลางคืนไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยผมก็ปกติผมจะเปิดไฟตามไว้ไงทีนี้เราจะใช้สวิตช์ตัวเนี้ยเป็นตัวเปิดปิดไฟนะครับ โอเค ก็ก่อนที่จะมาชมคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ด้านล่างนะครับ กดถูกใจนะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเพื่อเป็นฝันกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป Let's go อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการทำการติดตั้งสวิตช์แสงนะครับ Photo Switch Control นะครับก็จะมีดังนี้นะครับ อันดับแรกเลยที่เราจะนำมาติดตั้งนะครับก็จะมี สวิตช์แสงนะครับตัวนี้สวิตช์แสง Photo Switch Control นะครับนี่ฮะตัวนี้นะครับ1ตัวนี่ตัวนี้นะครับ ไขควงเช็คไฟนะครับไขควงเช็คไฟที่ว่าเราไว้สำหรับ เช็คไฟในการก่อนปฏิบัติงานนะครับว่ามีไฟไหล ไฟเข้ามาในวงจรก่อนนะครับต่อไปเลยนะครับไขควงนะครับพอดีข้ามขั้นตอนไปหน่อย ไขควงนะครับ ไขควงปากแฉกนะครับ อันดับต่อไปก็จะมีมีดนะครับมีดคัตเตอร์นะครับ มีคัตเตอร์แต่ถ้าเกิดนั่นก็ให้ลูกค้าซื้อให้มันดีฝั่งผมหน่อยนะครับ ตัวต่อไปครับคีมนะครับเราต้องมีคีมไว้ตัดสายไฟนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีเทปพันสายไฟนะครับ แต่ทีนี้ว่าที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำการติดตั้งคือว่าผมจะมีหลอดไฟของผมอยู่แล้วนะครับ คือว่า หลอดไฟณที่นี้ผมไม่ได้เอามาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปที่หน้างานเลย ก็เดี๋ยวผมจะวาด วงจรให้ดูนะครับว่าวงจร สวิตช์แสงมันเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาดูกันเลยนะครับวงจรง่ายๆนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ อันนี้ลายนะครับ อันนี้นิวตัน อันนี้นะครับ เส้นลาย ก็จะมีอะไรมีสวิตช์แสงนะครับ อันนี้จะมีอะไรครับ สีดำ สีขาว สีแดง ดำ ขาว แดง แล้วก็จะมีอะไรครับมีหลอดไฟ เป็นหลอด ตะเกียบแล้วกัน หลอดตะเกียบ อันนี้หลอดไฟนะครับ หลอดตะเกียบ นะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับเอาแบบดูง่ายๆนะครับ อันนี้ ขั้วลายนะครับลายปลดอันนี้ลาย อันนี้นิวตัน นี่ฮะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันจะมีขั้วนิวตันกับขั้วลายนะครับ แต่ไฟฟ้าสลับมันสลับกันได้นะครับไม่เป็นไรอันนี้ ขั้วนิวตัน อันนี้ดำคืออะไรครับ ดำคือลายนะครับ ดำคือลาย อันนี้ขาว ขาวคือ N นะฮะ N นิวตันครับแดงคือ LOAD นะครับโหลด ก็เดี๋ยวเราไล่นะครับลาย เข้าเส้นนี้นะครับเปิบ ส่วน โหลดคือว่าแดงนะครับไปใช้งาน นี่ฮะ เข้าลายตรงนี้นะครับนี่ ลาย ส่วน N คือนิวตันนะครับ เราจะไปตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็นิวตันอันนี้ก็นิวตันแล้วก็เชื่อมตรงนี้ได้เลยเนี่ยนะครับ วงจรง่ายๆนะครับนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม สาย red สีแดงคือโหลดนะครับโหลดก็คือเส้นนี้นะครับนี่ red สีแดง ส่วน white สีขาวคือ neutral นะครับ neutral คือเส้นนี้ครับ บังไหมฮะ โหลดคือเส้นนี้นะครับโหลดคือว่าเอาไปใช้งานนะครับคือโหลด อันนี้ หลอดไฟ หลอดไฟ เนี่ยนะครับ หลอดไฟเนี่ยฮะ red สีแดงคือโหลดนะครับนี่เข้าหลอดไฟ ส่วนขาว neutral ขาว neutral นะครับ black คือ line ครับนี่ไฟเข้า นะครับโอเคครับไม่ยากนะครับโอเคเดี๋ยวไปที่หน้างานเลยดีกว่าไปโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับตัวนี้นะครับ Photo Switch ส่วนอันนี้เป็นสายสีแดงนะครับ แดงคือไปโหลดนะครับอันนี้ line neutral นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการแยกสายไฟก่อนตอนนี้ ด้านในผมทำการปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับ เนี่ยครับเส้นนี้คือ เส้นนี้ผมจะสัญลักษณ์คือสายไฟนะครับสายไฟ สายที่มีไฟส่วนเส้นที่ไม่มีค่านี่คือ neutral นะครับ ผมตัดก่อนนะครับ โอเค ต้องระวังด้วยนะครับเราก็เช็คดูว่ามันมีไฟหรือเปล่า โดยการเอาไขควงวัดไฟวัดนะครับ เนี่ยฮะไม่มีไฟนะครับแตะได้เพราะว่าไม่ได้เปิดสวิตช์ หรือไม่ก็ต้องสับเบรกเกอร์ก่อนนะครับ เนี่ยครับอันนี้สายมีไฟนะครับสายมีไฟไปไหน ไปเส้นลายนะครับเส้นลายคือสีอะไร สีดำนะครับดำคือลายนะครับดำคือลาย ก็ปอกเลยนะครับนี่ ปอกเลยนะครับ ต้องตรวจเช็คไฟดีนะครับเดี๋ยวเผื่อมีไฟไหลมาอันตราย ร่วง นะฮะ แล้วก็ นี่เลยฮะ สีดำคือเส้นลายนะครับก็เอาลายเข้าไปเลย เห็นไหมครับนี่ง่ายๆครับ ส่วนสีแดงไปทางไหนนะครับเข้าโหลดนะครับเราก็ปอกสายไฟฝั่งนี้เลย นะฮะ สีแดงไปโหลดนะครับคือหลอดไฟท่านบนนะครับ ออกจากทางสีแดงนะครับนะฮะ ก็พัน แต่ตอนนี้สว่างไม่เป็นไรนะครับสว่างมันก็สวิตช์ก็หน้าคอนแทคข้างในมันก็จะเปิดอยู่นะครับ คีมบิดให้แน่นนะครับ นะฮะ หักไปทางนู้นหน่อยเอาเทปพันสายไฟพันนะครับ พันให้ดีนะครับป้องกันน้ำกันไหล ให้แน่นนะครับ นะฮะ เราก็ทำการปอกนะครับ ปอกดีๆนะครับ ไม่มีไฟนะครับ ไฟไม่มี ถ้าเกิดมีมันจะแดงละเราก็ปอกระหว่างกลางครับ ใช้ครีมดีกว่า นี่นะครับ เราปอกเรียบร้อยนะครับเราก็บดนี้ออกเลยดึงปึ๊ด แล้วก็พันรอบครับ เราก็เอาครีมนะครับ นะฮะ หมุนๆให้มันแน่นนะครับ ง่ายไหมครับท่านผู้ชม ตามวงจรเลยนะครับ โอเคนะครับก็เสร็จแล้วนะครับยากไหมครับไม่ยากนะครับ ง่ายมากเลย ก็ผมก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นไงบ้างครับ โอเคนะครับอันนี้คือ เอาแค่ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ เดี๋ยวผมก็จะทำการลองเปิดไฟดูนะครับ แต่ก่อนทดลองครับ เราก็ต้อง เอาหาอะไรสีดำๆมาคลุมไว้ก่อนนะครับ ลองเทสดูว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนี่นะครับจะเอาผ้าเนี่ยครับมาคลุมดูว่า พอเวลาคลุมแล้วทั้งในมันจะมืดดูซิว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ โอเคคลุมแล้วนะครับดูที่ไฟครับ โอเคใช้งานได้นะครับเป็นไงบ้างครับพี่น้อง สว่างแล้วนะครับ พอเวลามืดแล้วก็สว่าง เดี๋ยวผมจะทำการ เอาผ้าคลุมนี้ออกนะครับนี่ฮะ ผมเอาออกแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับดับไปแล้ว ใช้งานได้จริงนะครับโอเคครับ ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองคุมใหม่อีกรอบหนึ่ง มันมืดบ่อยครับ ติดแล้วนะครับนี่ เอาออกนะครับ เอาผ้าออกมาแล้วดับแล้วนะครับโอเคเป็นไงบ้างนะครับคลิปนี้ ก็ ไม่ยากนะครับทำง่ายๆนะครับโอเค ง่ายมากเลยนะครับ ลงทุนแค่ อันนี้ซื้อในเว็บหนึ่งนะครับอันละ30 กว่าบาทเองไม่แพง30 กว่าบาทรวมค่าจัดส่งก็ ไม่เกิน80นะครับง่ายๆครับเป็นไงบ้างนะครับ คลิปที่ผมได้ทำการทำไปเมื่อกี้นะครับโดยการติดตั้งสวิตช์แสง ไม่ยากเลยนะครับ ติดตั้งตามขั้นตอนที่ผมได้บอกไว้นะครับในคลิปนะครับก็จะ ทำแบบง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะ เดินท่อหรือจะติดตั้งรางไฟให้มันสวยงามก็ได้นะครับสบายครับแต่ที่ผมได้ทำไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการทำแบบง่ายๆนะครับติดตั้งง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับแค่เอาสวิตช์ Photo Switch ไปติดตั้งก็ ทำการทดลองก็สามารถใช้งาน ได้ง่ายนะครับโอเค ก็ไม่มีอะไร มากไปกว่านี้แล้วครับก็ผมก็จะทำการปิดคลิปแล้วนะครับก็ท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปผมก็ขอคนละ1 sub นะครับ ขอ คนละ1ถูกใจนะครับ คนละ1ไลค์นะครับก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ด้านล่างนะครับกดถูกใจนะครับกดแชร์นะครับแชร์ไปเยอะๆนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับด้านล่างเพื่อจะได้มาปรับปรุง คลิปให้มันดีขึ้นนะครับโอเค ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับก็ผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย โอเค